สวัสดีครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วเมือง Bruges นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในตัวเมืองกันนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่ฟังคำล่ำลือมาเนี่ยที่ Bruges เนี่ย คือ ทุกอย่างเนี่ยสวยงามน่ารักแล้วก็มีสีสันแล้วก็เอกลักษณ์ของตัวเอง ทั้งเอกลักษณ์ของทางด้านงานสถาปัตยกรรม แล้วก็เอกลักษณ์ของทางด้านวัฒนธรรมนะครับ โอเค ตามจ่อยมาเลย วันนี้ที่เมือง Bruges นะครับ ก็มีตลาดนัดครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้าง พวกของเก่านะครับ นี่ขนม น่ารักดีครับ ตุ๊กตานี้น่ากลัวอยู่ คนเยอะสุดๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้จะมี ตลาดนัด ที่ใหญ่ขนาดนี้ที่ประเทศ BELGIUM ได้ เมื่อกี้มี อีป้าคนหนึ่งพยายาม เดินชนจ่อยอยู่นั่นน่ะหลบก็ไม่หลบ เดี๋ยวจะฟาดด้วยแมปเมือง Bruges นี้เลย ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในใจกลางเมือง Bruges แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินตามหา Grote Market นะครับ หรือว่าตลาดขนาดใหญ่ของเมือง Bruges นะครับผม ซึ่งจะมีสัญลักษณ์เนี่ยก็คือตรงส่วนของหอระฆังของเมืองครับ ซึ่งมีความสูงถึง แปดสิบแปด เมตรเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะ ต้องตามหาหอคอยตรงนั้นก่อน แล้วเราก็จะไปกางแมปกันที่นั่น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะวางแผนว่าวันนี้เราจะเที่ยวที่ไหนกันบ้างของเมือง Bruges ครับผม สำหรับเมือง Bruges นะครับ ก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญเมืองหนึ่งของเบลเยียมในสมัยโบราณนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองท่าครับผม แต่ว่าหลังจากที่เขาปิด กั้นทางที่ไม่ให้สามารถขนส่งสินค้าได้ครับ ตัวเมือง Bruges ก็หมดความสำคัญลง แล้วก็เมืองท่าที่มีความสำคัญถัดมาของเบลเยียมก็เลยกลายเป็นเมืองแอนต์เวิร์ปนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เรายังไม่ เห็น Grote Markt เลยนะครับว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่าจอยอะเริ่มได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นนิดนึงแล้ว เหมือนว่าจะเป็นข้างหน้านี้แล้วครับผม โอ้นี่ดูนี่ นี่เป็นการออกแบบสมัยใหม่นะครับ ที่เลียนแบบของเก่าแต่ว่า ทำได้น่าสนใจมาก เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้วครับผม ตอนนี้ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ประหม่านิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะได้พบกับ จัตุรัส ที่มีความสวยงาม แล้วก็ เก่าแก่ แห่งหนึ่งของประเทศเบลเยียมแล้วก็ในยุโรปเลยครับผม โอเค ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอพร้อมๆกันเลย ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วจริงๆ ยินดีต้อนรับสู่เมือง Bruges ครับ ครับผมหลังจากที่เราเดินมาจากตรงส่วนของ Grote Market นะครับ เดินมาสักประมาณ สองร้อย เมตรครับ เราก็จะมาเจออีกหนึ่งจัตุรัสนะครับ ซึ่งเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นจัตุรัสที่เป็น City Hall หลังใหม่ของเมือง Bruges ครับผม สำหรับที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นย่านที่เรียกว่าตลาดปลาครับผม เป็นอาคารเก่าแก่ที่ปัจจุบันก็ แปรสภาพมาเป็นร้านอาหารนะครับ เจอเครื่องดนตรีแปลกๆอีกแล้วครับ